สบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนมื้อนี้ก็มาเจอกับเจ้ขาวขายปิ้งไก่หรือว่าขาวเซโน มื้อนี้สิมาแจกสูตร แจกสูตรมักไก่ หรือว่าสูตรสูตรไก่ย่าง สูตรมักไก่ย่างเซโน สูตรมักไก่ย่างฮันเจ้ขาว เชโน ต้องเว่าพิษเว่าถึกในหนึ่งเพราะว่าว่าเพิ่นผสมหยังแหน่ใส่ส่วนผสมหยังแหน่ไก่จักโตใส่เครื่องหยังแหน่แล้วก็ไปเบิ่งนำกันเลยว่า หมักจังใด แล้วก็หมักแล้วแล้วก็ต้องมาเข้าซองฟิตจังใดเก็บจังใดไก่มันจะเข้าเนื้อจังแซ่บเนาะกลับไปเบิ่งนำกันเลยเด้อ เอา
ใส่กระตุกหนึ่งซอส
ก่อนอื่นก็ใส่ซอสอ้าวเมื่อกี้นี่ใส่เกลือแหละบ่
ใส่แล้ว
ก็มีเกลือ มีชูรส แล้วก็นี่ตอนนี้กำลังใส่ซอสไก่จักโตก่อนแน่ๆใส่ประมาณจักโตนี่
สามสิบห้า
ไก่สามสิบห้าโตใส่ซอสก็ประมาณขวดครึ่งหรือขวดหนึ่ง
ขวดครึ่ง
ขวดครึ่ง
ประมาณขวดครึ่งแล้วก็จะมีขิงขิงขาวนะเขาเอิ้นขิงอันนั้นเนาะใส่เลย
แม่น
น้ำตาลน้ำตาลยังไม่ได้ใส่ ตาลก็ใส่ในหลายน้อยนึง บ่ต้องให้หวานอ่ะเป็นนัวใส่แล้ว แล้วก็มี แป้งนัว ซอส เกลือ ขิง ชูรสหมักหลายใส่ละหมักนัวใส่นัว ไก่สามสิบห้าโตก็ใส่ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่งถุงเนาะประมาณนั้นแหละ
แม่น
เพราะว่ามันไก่จำนวนหลายเด่นมันเป็นกระมังใหญ่สามสิบห้าโต
ไก่ใหญ่
ไก่แล้วก็ไก่ตัวใหญ่ขั้นไก่น้อยครับก็ลดปริมาณลงเอาเกลือใส่ครบแล้ว
ใส่ครบแล้ว
แล้วก็ ใส่ถุงมือแล้วก็คน
ซอสแน่นอน
เอา
ขวดครึ่ง
คันอยากให้เข้มข้นต้องใส่ซอสเพิ่มรสชาติเวลาปิ้งแล้วมันสีเป็นสีนั่นเนาะ
แดงเหลืองงาม
แมนแล้วก็สีหอม และมีรสแบบรสชาติออก เผ็ดๆนิดหนึ่งซอสเป็นซอสพริกเด้อบ่แม่นซอสมะเขือเทศต้องใส่ซอสพริก
ประมาณนี้เขา
แล้วก็คลุกเข้ากัน ให้ทั่ว คนมือคลุกกายันเห็นหน้าเนาะ แล้วก็เอาน้ำเอือบตัวเก่าที่หนีบแล้วมาใส่อีกเพราะว่ามื้อนี้คั่วไก่สี่ร้อยโตคือมีไก่เฒ่านำบ่แม่นบ่ ถ้าไก่มีตัวใหญ่ๆเนาะหรือว่าคน คนคลุกคนอันนี้เฒ่าเนาะก็คลุกเข้าให้เข้ากัน
ไก่แล้วงามเลยตัวหนู
อ๋อมันตัวใหญ่มันจะขาดขึ้นละไก่ห้าร้อย จักจักโลไก่ห้าร้อยโตฮะ
ห้าร้อยสิบห้าร้อยสิบโล ไก่มันก็ห้าร้อยห้าร้อยปลายไอ้ขาว
ไอ้คั่วอะไรอะไรยังเลยนี่จักโต
หนึ่งก้อนเจ็ดแปดสิบ
อันนี้ยังงูอันนี้
แล้วคั่วอะไรจักโต
สี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบแล้วเลย
ตัวร้อย สี่ร้อยสี่สิบ
เออ สี่ร้อยสี่สิบกับโตละกิโล
สี่ร้อยสี่สิบแต่ไม่มีค่ะก็ถือต้นละโลไอ้ขาวก็ยังอันโอเคอยู่ในห้องมันมีไก่ใหญ่
บอกโอเคมัน โอเคโลหนึ่งมันก็เจ็ดสิบพันนี่ค่าครัวค่าเครื่องเอือบก็
ๆมันก็ถือเจ็ดสิบห้าละ
แปดสิบห้า รวมแล้วถึงตัวแปดสิบห้าเก้าสิบแล้วไก่คู่มือนี่ไก่ จะขายตัวประมาณสองร้อยสองร้อยสามสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยกระท่อนมาพี่
แบบว่าเก็บรายละเอียดไม่ใส่กระมังหนึ่งก่อนสิหนีบเนาะ ไก่กระดูกดำก็มีเด้อมื้อนี้ ห้านเจ้ขาวกับพี่กัดก็อยู่เซโน อยู่ติ๊กคิวโหลดโลดใครไกลไปไกลมาก็อย่าลืมเวเด้อ ต้องเอือบใส่น้ำเอือบให้มันแบบเข่าคุกกันนะแบบนี้ เวลาก่อนหนีบก่อนหนีบก็ต้องมาอีกรอบหนึ่ง หนีบก่อนหนีบหนีบแล้วเขาก็จะไปใส่ซองฟิตอีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะให้ไก่เขามันเข้าเนื้อเพราะว่ามันจะ ได้นัวหรือว่าเขาเอิ้นหยังเกาะให้มันมีรสชาติกลมกล่อมทั้งตัว ต้องเข้าซองฟิตไปสักหนึ่งคืน เนื้อไก่ก็เป็นตะแซ่บตะแซ่บ แล้วก็น้ำเอือบส่วนที่เหลือกลับมาเอือบเครื่องในเนาะ เครื่องในก็ใส่สูตรเครื่องในก็เอือบสูตรเดียวกันคือกันกับมี สิทวนอีกรอบหนึ่งอันดับแรกใส่เกลือ ใส่ชูรสใส่ซอสพริกใส่ขิงใส่น้ำตาลชูรสกับอยากนัวก็ต้อง อยากนัวหลายก็ต้องใส่หลายแต่ของเจ้ขาวใส่กลางๆแบบจำนวนแบบว่าเพราะว่าบางคนเขาก็บ่ชอบนัวหลาย ใส่กลางๆกับคนประมาณนี้ ใครอยากได้สูตรก็ inbox เข้ามาถามคอมเมนต์เข้ามาถามได้เด้อบ่หวงสูตร แล้วไปย่างหนีบแรกแล้วเข้าซองฟิตจะเอาให้เบิ่งว่าเข้าซองฟิตให้มันได้ประมาณ มื้อหนึ่งหั่นแหละก่อนมาย่างมันสิอร่อยมันสิกลมกล่อมกับเนื้อ
ข้อเต็
หนีบไว้แล้วเราก็มาเก็บใส่ซ่องฟรีซเฮ็ดให้มันเย็นไว้ประมาณหนึ่งคืน มันเย็นๆมันจะได้เข้าเนื้ออันนี้ไก่กระดูกดำเด้อพ่อแม่พี่น้อง กระโตหนึ่งก็ประมาณกิโลหนึ่ง กิโลสองขีดเพราะว่าไก่ร้านเจ๊ขาวเลือกสิบ่แม่นไก่แก่ต้องเลือก ต้องเอาไก่ประมาณสามเดือนสี่เดือนในตู้นี่ก็ประมาณสี่ร้อยโต ว่าใส่ สี่ร้อยโตขายประมาณสองมื้อสามมื้อสี่มื้อแล้วแต่ขายดีแล้วก็มีอีกตู้หนึ่งตู้นี้บรรจุได้ประมาณสองร้อย ตัวใหญ่ๆเวลาปิ้งแต่สิแซ่บนะให้เบิ่ง เครื่องใน เครื่องในก็ขายไม่สิบห้าพันคันคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบบาทต่อไม้เด้อเครื่องในก็ ก็ประมาณนี้แล้วก็ปิดตู้อุ้ยแม่ไข่ตะแซ่บแท้เจ้า ตู้นี้ได้ประมาณสี่ร้อย ตู้ใหญ่หน่อยหนึ่ง จักหน่อยสิพาไปเบิ่งวิธีการย่างไก่ให้สุกทั่วโตย่างจังใดใส่ไฟจังใดใส่เตาจังใดคันเฮาย่างทั่วไปไก่ใหญ่ขนาดนี้ส่วนหลายมันสิบ่สุกทางในมันสิไหม้แต่ทางนอกใส่กระดูกดำอีกรอบหนึ่ง สิปิ้งเฮาก็มาเตรียมถ่านบ่อยากให้ถ่านแห้งกับประมาณนี้เด้อ คันแห้งหลายมันสิไหม้ก่อนสุก ถ้าคันถ่านแดงเราก็ต้องเอาขี้เถ้าปกหน่อยนึงเพราะว่ามันสิพุ่งขึ้นมาสุกก่อนไหม้ไหม้ก่อนสุกเนาะ มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนแดดก็ฮ้อน มาย่างไก่ ย่างแบบใดให้สุกย่างแบบใดให้แซ่บแบบสุกทั่ว มาเบิ่งเอาเด้อขายมื้อหนึ่งกะ ตามอย่างต่ำกับประมาณห้าสิบโตขายดีกับประมาณร้อยร้อยปลายบางมื้อก็หาหกเจ็ดสิบมันแล้วแต่บางมื้อขายดีขายบ่ดี สุดไก่ย่าง เอิกสุกแล้วฮะต้องมาพลิก ต้องเอาเข่าทั้งโต
ระวังข้างบน เอาในโลเท่าไหร่ สามพันหารสามถุงนะ พอสามคน
ก็จะแซ่บไก่ปิ้งไก่ปิ้งไก่ลาดห่านเจ้ขาว ไก่ลาดแท้ๆ และแล้วก็สุกแล้วเด้อพร้อมเสิร์ฟเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครไกลไปไกลมาห้านเจ้ขาวก็แวะอุดหนุนเด้อ ไก่ย่างสูตรร้านเจ้ขาวไก่ย่างห้านเจ้ขาวหันแหละ เนื้อสินุ่มๆแบบนี้เด้อ ขายบ่แพงแวะอุดหนุนได้เด้อใครอยากได้สูตร หรือว่าอยากได้แบบว่าไปเฮ็ดกินเองอยากลองเฮ็ดเองเฮ็ดขายก็ inbox เข้ามาได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้สิบอกสูตรให้เด้อว่าไก่ตัวหนึ่งใส่ ส่วนผสมหยังแน่หรือว่าไก่สองตัวสามตัวอยากเฮ็ดกินเองอยู่เฮือนหรือว่าอยากเฮ็ดขายก็ขอสูตรเข้ามาได้เด้อ ก็มาเฝ้าหันปิ้งไก่ย่างหรือยังเรียบร้อยก็มาแบบว่าเฝ้า ขายแบบนี้ถ้าลูกค้ามาซื้อเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมมาอุดหนุนซอยเจ้ขาวในเด้ออุ้ยแต่ละคอก็คือเหี่ยวเนาะ คอเหี่ยวคอเหี่ยวคอเหี่ยว ไปไกลไปไกลมาสิเมื่อสวรรค์เมื่อเวียงจันทน์หรือว่ามาจากไทยกับมาแวมาอุดหนุนในเด้อให้ราคาพิเศษเนาะ แล้วพายได้สูตรนี่ก็สิบอกสูตรเลยนะดอกเนาะ สิบอกสูตรบ่หวงสูตรไปเฮ็ดกินเองได้หากมันสิสิแซ่บคือห่านเจ้ขาวหรือบ่อันนี้ก็แล้วแล้วแต่ส่วนผสมว่าสิบอกไก่จำนวนจักโต แบบสิ ใส่คือใส่เครื่องหยังแน่ ใส่ประมาณเท่าใด และสิย้ำอีกทีหนึ่งว่า ส่วนผสมกับบ่มีหยังหลายสูตรห่านเจ้ขาวกับสิมี อันดับแรกมีไก่ สอง ใส่เกลือ สามชูรส สี่ขิงขาว ห้า ซอสพริก หกน้ำตาลแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันเข้าเนื้อแล้วก็หมักไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนก่อนมาย่างเพราะว่าต้องให้ส่วนผสมของเครื่องหมักเข้าไปในตัวไก่ให้มันแบบว่า กลมกล่อมนั่นแหละ กับประมาณนั้นเด้อเพราะว่าสูตรปิ้งไก่ฮันเจ้ขาวบ่มีหยังยุ่งยากแล้วก็บ่ได้กักสูตรอีกลองไปเฮ็ดทำตามเบิ่งแซ่บหรือบ่แซ่บจังไดก็ inbox เข้ามาได้หรือคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ หรือว่าอยากมาเบิ่งวิธีการย่างย่างจังใดมาฝึกย่างจังใดกะยินดี ยินดีสอนให้บ่กักบ่หยังจักอย่างเด้อ คลิปนี้ก็สิได้จบเท่านี้เด้อ ใครบ่เข้าใจจังใดกานะก็คือว่าวหั่นแหละ inbox เข้ามาถามได้คอมเมนต์เข้ามาถามได้หรือว่ามาแวะถึงห้านก็ได้เด้อบ๊ายบายสบายดี